การวิเคราะห์โฆษณาซอสมะเขือเทศโรซ่า เชิญรับชมโฆษณาโรซ่า
เช้าที่ข้นเข้ม ต้องเติมมะเขือเทศเข้มข้น จากโรซ่าไลโคปีนผสมสองช้อนโต๊ะทุกเช้า จะเมนูไหนก็ได้ไลโคปีน ห้าจุดสี่ มิลลิกรัม ประโยชน์จากมะเขือเทศเข้มข้น อร่อยได้ประโยชน์ด้วย หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป Shopee Lazada และ Panda Mart ติดตามประโยชน์จากเมนูไลโคปีนได้ที่ โรซ่าไลโคปีน ดอท คอม
Marketing Mix สี่ พี ของซอสมะเขือเทศโรซ่า ผลิตภัณฑ์ เป็นซอสมะเขือเทศไลโคปีนเข้มข้นที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้ทั้งเมนูเครื่องดื่ม ซุป สลัด ซอส มีคุณสมบัติ โรซ่า เน้นคุณภาพของวัตถุดิบ ขบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานและรสชาติที่กลมกล่อม บรรจุภัณฑ์มีความหลากหลายและรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ลักษณะที่โดดเด่นสามารถดึงดูดความสนใจได้ เช่น ซอสมะเขือเทศแบบขวดบีบ แบรนด์ โรซ่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งและมีภาพลักษณ์ที่น่าจดจำได้ง่าย เช่น โลโก้ สีสัน สโลแกน ราคา การกำหนดราคาของซอสมะเขือเทศโรซ่าอยู่ในระดับที่ผู้บริโภคทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีราคาที่ไม่สูง โปรโมชั่น มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาหรือแถมสินค้า เพื่อกระตุ้นยอดขาย การกำหนดราคา การกำหนดราคาให้สอดคล้องกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์และกลุ่มเป้าหมาย ช่องทางการจัดจำหน่าย การกระจายสินค้า ผลิตภัณฑ์ของโรซ่าสามารถหาซื้อได้ง่าย ตามร้านค้าทั่วไป ซูเปอร์มาร์เก็ต และห้างสรรพสินค้า ช่องทางออนไลน์ โรซ่ามีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น ไม่ว่าจะบนแพลตฟอร์มไหนก็สามารถหาซื้อได้ การส่งเสริมการตลาด โรซ่าใช้สื่อโฆษณาต่างๆ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อออนไลน์ เพื่อสร้างการรับรู้และตอกย้ำแบรนด์ กิจกรรมส่งเสริมการขาย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆ เช่น แจกของรางวัล หรือแจกกิจกรรมเชิญชิมสินค้าเพื่อดึงดูดลูกค้า ประชาสัมพันธ์ โรซ่าใช้ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดีกับแบรนด์ผ่านสื่อต่างๆ กลยุทธ์ทางการตลาด การตลาดเชิงรุก เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์ ออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย ราคาจับต้องได้ ราคากับคุณภาพสินค้าสอดคล้องกัน กลยุทธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงนวัตกรรม นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะการพัฒนาสินค้าใหม่ที่มีนวัตกรรม เข้ามาทำการตลาดเพิ่มเติม อาทิ ซอสปรุงรสสำเร็จ อาหารพร้อมทาน กลยุทธ์การเจาะตลาด การเจาะตลาดกับกลุ่มลูกค้าใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป และการพัฒนาช่องทางการขายสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น Key Message ซอสมะเขือเทศโรซ่าไลโคปีน สามารถทานได้ทุกคนในครอบครัว แสดงให้เห็นถึงซอสมะเขือเทศมีความเข้มข้นมาก ที่สามารถผสม สอง ช้อนโต๊ะกับเมนูอะไร ก็ได้รับสารไลโคปีน ห้าจุดสี่ มิลลิกรัม ยกตัวอย่างเมนูอาหารที่สามารถทำได้ ไม่ใช่เป็นแค่ซอส แถมอร่อยและมีประโยชน์ บอกถึงช่องทางการจัดจำหน่าย วัตถุประสงค์ทางการตลาด เพื่อสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายของทางแบรนด์โรซ่า แสดงถึงความเข้มข้นของซอสมะเขือเทศไลโคปีน ที่สามารถนำไปผสมกับเมนูอาหารได้หลากหลาย ใช้ปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะ และมีประโยชน์ บอกถึงช่องทางการจัดจำหน่าย